กีฬาวิ่งทีละหนึ่งคนนะจ๊ะเอาได้รับไม้ผัดก่อนแล้วไปวิ่งต่อนะจ๊ะถูกต้องค่ะถูกต้องวิ่งเสร็จแล้วให้นั่งลงนะคะแม่สีดูด้วยแม่สีช่วยดูน้องรับไม้ผัดก่อนแล้วก็าล่อยตัมโวเดี๋ยวก็มการฟีบ้าเราจะอธิบายการแข่งขันให้ฟังนะคะแล้ตอนนี้ใช้แกกีฬาแล้วทุทุกสี่ะพร้อมจะทการแข่งขันค่ะ สีหยุดเชียร์กรรมการจะปล่อยตัวไม่จกรรมการกรรมการสิาปล่อยตัวไหมคะโจอย่นั้นได้เพลงั้นก็ารอได้เดี๋ยวไปเริ่ม้กมกรรมรรทีการที่นึงนะรบเอากระดารอ้ดวนร้ด่ดี๋ยเอากระดาได้เลยควิ่งผาะครับต่อไปเป็นการแข่งขันวิ่งผาผสมอัลบาล1ครับผมนักกีฬาร้อม วิ่งเสร็จนะครับเวลาวิ่งเสร็จแล้วไปส่งไมกก้ตัดให้คนต่อไปเสร็จแล้วไปต่อท้ายแถวแล้วนั่งด้วยนะครับครับผมใครวิ่งเสร็จแล้วนัว่งต่อท้ายด้วยใช่ไหมครับครับผมคนที่ถึงเสร็จก่อน,นจะผู้ชนะครับครับผมนี่กันนะแถวสีพร้อมนะครับกรรมการพร้อมน,นะครับว้า 今年。<Ding> <Yeah. S 3> <laughs> Yeah.